คลิปนี้ตัดมาจาก Livestream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
คือปกติแล้วเนี่ย คิว อาร์ เอส complex ของเรามันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถูกไหมครับ เวลาที่เราดู EKG ปกตินะเราก็จะเห็น คิว อาร์ เอส มี เอส ที segment นะ แล้วก็ตรงนี้เรา end of คิว อาร์ เอส complex เนี่ยเราก็จะเรียกว่า J point นะครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราเห็น เอส ที elevate เอ็ม ไอ อ่ะมันก็จะออกมาแค่ประมาณเนี้ย ก็คือมันมี J point elevation แบบนี้ แต่ทุกคนลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าเรายก J point เนี่ยสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก คือ current of injury เยอะมากๆ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบสุดๆ เราก็จะเห็นมันเริ่มเป็นภาพแบบนี้ อืม ในเคส ในเคส acute STEMI เนี่ย คิว ที จะแคบลง คิว ที จะสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มบางคนก็จะเรียกว่ายกแบบเป็นตัวกอไก่ บางครั้งมันก็เลยแบบ อันเนี้ยก็คือจะเป็น J point J point จะยกขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละ เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น extreme เอส ที elevation คือ เอส ที elevate ยกแบบ ยกแบบยกอะยกแบบสูงมากๆนะครับ ในบางครั้งเนี่ยมันก็จะหน้าตาเป็นแบบลาดลงแบบนี้ ที่เราเรียกว่าเป็น shark fin เป็น shark fin appearance ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกระโดงหลังของฉลามนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะยกเป็นแบบนี้เลย เป็นแท่งตรง เราเรียกแบบนี้ว่าเป็น tombstone นะครับ tombstone appearance นะครับ tombstone ที่แปลว่าป้ายปักหน้าหลุมศพอะ่ะ เออ ก็คือ เอส ที มันยก ยกแบบยกเยอะมากๆ จนกระทั่งเราหลงคิดว่าไอ้ก้อน ก้อนเนี้ยทั้งก้อน ก้อนเนี้ยทั้งก้อน เป็น คิว อาร์ เอส ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ อย่างเคสของเราเคสเนี้ยก็คือมันหลอกตาครับ มันหลอกตาว่าไอ้ตัว shark fin ของเราอ่ะมันคือ คิว อาร์ เอส ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ คิว อาร์ เอส มันแคบนิดเดียว ที่เหลือเป็น เอส ที segment ที่มันยกมหาศาล อ่ะ แล้วก็ T wave ที่มันสูงขึ้นในลักษณะแบบนี้ ให้เราให้เราดูไว้ว่าอันนี้คือ Shark fin เอส ที elevation Tombstone เอส ที elevation ซึ่งเป็นหนึ่งในฟอร์มที่สามารถที่จะหลอกตาเราได้ เพราะว่าหลายเคสที่มันยกแบบเนี้ย คนไข้จะมี cardiogenic shock เริ่มมี heart failure คนไข้จะมี tachycardia heart rate จะค่อนข้างเร็ว บางทีก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ มันก็เลยจะหลอกตาเราว่าเป็น วี ที ซึ่งไอ้พวกนี้ sync แล้วไม่หาย เพราะว่าหลายครั้งมันเป็น sinus tach มันเป็น sinus tachycardia แล้วก็มี shark fin เอส ที elevation แบบนี้ sync ปึ้งไปปุ๊บมันก็จะช้าแป๊บหนึ่งแล้วมันก็สุดท้ายมันก็จะเร่งกลับมาเร็วต่อเหมือนเดิม เรามาดูที่ end of คิว อาร์ เอส complex เขาไม่ได้ label เดี๋ยวผม label ให้ว่าไอ้นี่คือ วี หนึ่ง เราก็จะเห็นว่าเนี่ย end of คิว อาร์ เอส complex ที่ วี หนึ่ง อ่ะพอเราลากลงมา มันตัดอยู่ตรงอยู่ตรงยอดแหลมของตัว Shark fin พอดีพอดีนะครับ อันนี้ก็เลยบอกเราได้ว่า J point มันคือมันคือ J point ที่ elevation ขึ้นมาอย่างมหาศาลนะครับ อันนี้คือสุดยอดของ extreme เอส ที elevation
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ